สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้เราจะมาปอกลูกพลับ ช่วงนี้ยังมีอยู่นะคะ กินดีนะ แต่ว่าเขาบอกมีคำเตือนว่าอย่ากินตอนท้องว่างนะคะ ให้กินหลังจากกินอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีประโยชน์ แล้วก็อย่าไปกินตรงไส้มันที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะ วิธีการเริ่มต้นก็เอานี้ออกก่อน ขั้วของลูกพลับปอกก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากทางเหนือหรือมาจากจีนนะ <laughs> ไม่รู้ วิธีการนะคะ นี่เลย ตรงก้นมันเนี่ย มันนูนๆมา มันก็ปอกยาก เอาออกก่อน ให้มันเท่าๆกันก่อน ระวังมือนะคะ ตัวนี้ล้างหมดเรียบร้อยแล้ว เอางี้เลยจะง่าย อ้าว นี่ ไม่ต้องไปเสียดายมัน มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เสร็จแล้วเป็นยังไง แล้วเราปอกงี้เลยค่ะ เอามีดเจาะลงไปแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปรอบๆลูก มันก็จะมีเว้ามีแหว่งเล็กๆน้อยๆ ตามกลีบของมัน เหมือนเป็นกลีบ ก็หมุนไปรอบๆนะคะ แล้วก็ลงล่าง หมุนให้รอบลูก มีดนี้ไม่ได้คมมากนะ ถ้าคมมากกลัวโดนมือเหมือนกัน ก็เอาคมพอดีพอดี แล้วก็หมุนไปรอบๆลูก ถึงตรงกลางเราก็ นี่ลักษณะนี้ แล้วเราก็ หงายขึ้นเราจะเห็นนะคะ จะเห็นง่ายกว่า แล้วก็หั่นลงไป นะคะ ผ่าสี่เลย ผ่าสี่แบบนี้ก่อน นะคะ ผ่าสี่ปุ๊บให้เราตัดตรงนี้ที่เขาบอกว่ากินแล้ว มันอาจจะทำให้ เกิดอาการไม่ค่อยดีหรืออะไรเราก็ไม่แน่ใจนะ เขาบอกไม่อยากกิน เราก็ไม่กิน มันเป็นเหมือนแกนไส้มันอะ ไส้ของลูกมันอะ แล้วก็ออกซะง่ายๆ มีเม็ดด้วยนะ เม็ดน้อยๆ เอาออกซะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ แล้วก็ผ่าอีกที เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ไป สำหรับให้ผู้สูงอายุกินเนี้ย กินเป็นยานะ ลูกก็กินว่ามันเป็นยาเหมือนกัน ผลไม้บางอย่างก็เป็นสมุนไพรนะ กินเป็นยา คิดว่าความรู้สึกตัวเองกินว่าแก้ท้องผูกอยู่นะ เพราะว่ามันมี ตัวกากใยเยอะนะคะ ช่วยได้หลายๆอย่าง แล้วเราจะไปให้ ล้างแล้วนะ ล้างเรียบร้อยแล้วมือ ล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะไปให้แม่ ก็เลยทำไว้ ทีนี้เราก็เอา เปลือก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปลือกทำเป็นดอกไม้ สักครู่สักครู่มี มันเป็นดอกไม้ ห่อไปห่อไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เราตัดเรามันงองออยู่แล้วใช่ปะ ก็ห่อ เป็นดอกไม้ ใส่ลงไปสวยงามกิ๊บเก๋ เอาหลุดซะแล้ว หมุนหมุน เอาเลยหลุดเลยบอกให้หมุนหน่อยน้อยใจ เอามาใส่หนึ่งชิ้นอ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลูกพลับนะคะลูกพลับจีน กินให้เป็นยา กินให้เป็นสมุนไพรก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ